สวัสดีครับ มาพบกันนะครับกับผมบุรินทร์ เหมทัตและ Weekend เจอนี่ นะครับเป็นรายการที่จะทำให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็นชัดเจนขึ้นว่าความยั่งยืนกับมนุษย์เราเนี่ยอยู่ใกล้กัน แล้วก็อยู่รอบตัวของมนุษย์เรานั่นเองนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเลยนะครับสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนนะครับเราได้มีการเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับกันด้วยวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันสืบนาคะเสถียรนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่รำลึกการจากไปของนักอนุรักษ์ผืนป่าของประเทศไทยที่แลกชีวิตของตนเองในวันที่ 1 กันยายน ปี 2533 เพื่อปลุกจิตสำนึกของคนในสังคมไทยทั้งประเทศเลยนะครับให้ตื่นขึ้นแล้วก็ตระหนักถึงความเป็นไปของสถานการณ์ป่าไม้และสัตว์ป่าของเมืองไทยนั่นเองนะครับดังนั้น ข่าวแรกที่เราจะเริ่มในวันนี้เนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นด้วยข่าวที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่สีเขียวพื้นที่ป่าพื้นที่ธรรมชาตินั่นเองเพราะว่ามีงานวิจัยมานะครับพบว่าเด็กที่เติบโตท่ามกลางธรรมชาติหรือสภาพแวดล้อมแบบธรรมชาตินั้นจะมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มี IQ และพฤติกรรมก้าวร้าวน้อยกว่าเด็กทั่วๆไปด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลักฐานออกมานะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยสามารถช่วยพัฒนาความคิดของเด็กนะครับโดย Professor Tim Nawrot นะครับจาก Hasselt University ที่ประเทศเบลเยียมนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีหลักฐานมากมายเลยทีเดียวนะครับที่บ่งชี้ว่าสภาพแวดล้อมสีเขียวนั้นจะเชื่อมโยงกับการรับรู้และความเข้าใจของเด็กได้เป็นอย่างดีนะครับอาทิเช่นเรื่องของทักษะความจำเรื่องความสนใจของเด็กสมาธิดังนั้นนะครับผู้ที่วางแผนวางผังเมืองเนี่ยแหละก็ต้องควรให้คุณค่าแล้วก็ควรให้น้ำหนักกับพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับการศึกษานี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารที่มีชื่อว่า Journal PLOS Medicine นะครับโดยได้ใช้ดาวเทียมในการวัดระดับพื้นที่สีเขียวของที่อยู่อาศัยรวมไปถึงสวนสาธารณะต้นไม้ริมถนนและพื้นที่สีเขียวอื่นๆโดยรวมนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ย IQ ของเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 105 แต่นักวิทยาศาสตร์กลับพบว่า 4% ของเด็กที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวน้อยนั้นนะครับจะมี IQ ที่ต่ำกว่า 80 แต่ก็ไม่ได้พบเลยนะครับว่าเด็กที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวมากๆเนี่ยจะมี IQ ต่ำกว่า 80 ก็คือสูงกว่า 80 ทั้งนั้นเลย นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางดร.แมทธิว ไวท์นักจิตวิทยาสิ่งแวดล้อมนะครับจาก Exeter University นะครับในสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่า งานวิจัยนี้ทำให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมให้ผลที่ดีต่อความฉลาดของคนได้นะครับโดยคาดว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นนะครับโดยเฉพาะพื้นที่สีเขียวเนี่ยจะทำให้เด็กๆมีสมาธิและจดจ่อกับสิ่งที่ทำมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับยังมีการศึกษาวิจัยนะครับเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในบาร์เซโลนาเมื่อปี 2015 ระบุเอาไว้ด้วยนะครับว่าพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มขึ้นนั้นมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานทางด้านความจำและก็สมาธิที่ดีขึ้นด้วยนะครับก็เห็นว่างานวิจัยจากหลากหลายภูมิภาคในแถบยุโรปนั้นนะครับก็มีคำตอบเดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับคนเรามากๆเลยทีเดียวนะครับไม่จำกัดเลยนะครับว่าจะเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะหรือจะเป็นผืนป่าก็ตามนะครับซึ่งนอกจากที่จะให้ประโยชน์โดยตรงกับสัตว์กับระบบนิเวศที่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะครับก็ยังเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ในเรื่องของการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ยังส่งผลไปเรื่องของพัฒนาการของเยาวชนของเราอีกต่างหากด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่จะมาสนับสนุนนะครับในการที่จะเพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวบริเวณที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมเมืองนั่นเองนะครับพูดถึงการพัฒนาแล้วเนี่ยนอกจากพัฒนาเมืองแล้วเนี่ยในส่วนของการพัฒนาคนพัฒนาบุคลากรนะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกสกพอ.หรือ EEC ที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับได้มีการจัดสัมมนานะครับโดยใช้ชื่อว่าการขับเคลื่อนอาชีวศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นะครับโดยการสัมมนาในครั้งนี้เขามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะบุคลากรแบบตรงความต้องการหรือ demand driven ก็คือเป็น EEC Model นั่นเองนะครับโดยมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่า ภายในปี 2563 นั้นจะต้องมีการพัฒนาทักษะบุคลากรประมาณ 8,500 คนและยกระดับศูนย์ความเป็นเลิศอาชีวศึกษาในพื้นที่ EEC หรือ Excellence Center นะครับเพื่อที่จะพัฒนาทักษะเฉพาะด้านให้กับนักเรียนได้อย่างตรงจุดและก็สามารถที่จะมีงานทำทันทีหลังจากที่จบการศึกษานั่นเองนอกจากนั้นแล้วนี่ยังมีการเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายนะครับกับภาคเอกชนที่มีศักยภาพตลอดจนการแนะแนวการศึกษาต่อตามศักยภาพของผู้เรียนถือว่าเป็นการยกระดับอาชีวศึกษาครั้งใหญ่ในพื้นที่ของ EEC แล้วก็รวมไปถึงยุทธศาสตร์ในระยะ 5 ปีก็คือตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2568 ด้วยนะครับโดยมีการแบ่งยุทธศาสตร์ออกเป็น 4 ยุทธศาสตร์เป้าหมายด้วยกัน 1 ก็คือ การพัฒนาบุคลากรให้ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย 2 ก็คือการพัฒนาสิ่งแวดล้อมการศึกษาให้เท่าทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ 3 นะครับสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการเพื่อให้ผลิตบุคลากรตรงกับโจทย์ความต้องการนั่นเอง และ 4 ก็คือการผลักดันความร่วมมือด้านข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา และก็พัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ มาที่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพื่อการอยู่อาศัย แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกันบ้างนะครับ โดยเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีทีมงานของเราเนี่ยแหละนะครับ ได้ไปร่วมงานแถลงข่าว แผนการดำเนินธุรกิจครึ่งปีหลังของบริษัท Landy Home ประเทศไทยจำกัดนะครับ พร้อมกับการเปิดตัวเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในที่อยู่อาศัยใหม่ล่าสุด โดยเขามีชื่อว่า Landy Cap Plus นะครับ ที่งานมหกรรมรับสร้างบ้าน Landy Expo 2020 นะครับ นวัตกรรม Clean Air Positive Pressure หรือ Cap Plus นี้นะครับ สามารถที่จะช่วยควบคุมคุณภาพอากาศภายในตัวบ้านของเรานั่นเองนะครับ ให้มีสภาวะที่เหมาะสมต่อพัฒนาการด้านสมอง แล้วก็การนอนหลับที่มีคุณภาพ พร้อมลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันจะมีผลต่อระบบประสาท และก็สติปัญญาของมนุษย์เราตลอดไปจนสุขภาพของผู้ที่อยู่อาศัย โดยเน้นเจาะกลุ่มครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ๆ อยู่ภายในบ้านนั่นเอง กระบวนการทำงานนะครับของระบบ Cap Plus ก็คือ จะดึงเอาอากาศภายนอกเข้ามาภายในบ้านผ่านระบบต่างๆ โดยจะมีการกรองแล้วก็ลดระดับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และก็รักษาระดับออกซิเจน ลดฝุ่น PM 2.5 นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและความชื้นนะครับ โดยเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นได้รับการรับรองจาก SGS ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญทางด้านการตรวจสอบ วิเคราะห์ รับรองคุณภาพระบบชั้นนำของโลกนะครับจากเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ซึ่ง Landy Home นะครับก็ได้มีการค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยีตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาตอบโจทย์พ่อแม่คนไทยที่ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาการทางสมองของลูก และการนอนหลับที่มีคุณภาพของทุกๆคนในครอบครัวนั่นเองนะครับซึ่งใครสนใจสามารถที่จะแวะเวียนไปชมเทคโนโลยีนี้ได้นะครับในงาน Landy Expo จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-9 กันยายนนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับนอกจากที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ยเทคโนโลยีก็ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองของเยาวชนเด็กเล็ก ๆ แล้วก็รวมไปถึงคนที่อยู่อาศัยภายในบ้านของเราด้วยนะครับมาที่ปฏิทินข่าวที่น่าสนใจดีกว่านะครับจะได้ทราบว่าในสัปดาห์ต่อมานะครับที่เราจะถึงนี้นี่แหละจะมีกิจกรรม หรือจะมีงานอะไรที่น่าสนใจที่คนรักสิ่งแวดล้อม หรือคนที่ชื่นชอบในเรื่องของความยั่งยืนสามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับมาที่งานแรกนะครับเป็นเรื่องของการแบ่งปันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยทีเดียวเพราะว่า ช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดนี่ก็ถือว่าเราไม่ได้ไปเจอไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมร่วมกันแน่นอนนะครับมันก็เลย มีผลกระทบทำให้ในเรื่องของมูลนิธิต่างๆก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของคนที่จะไปช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบริจาคโลหิตด้วยนะครับดังนั้นนะครับในเรื่องของการบริจาคโลหิตนี้นะครับทางสภากาชาดไทยก็เลยอยากจะเชิญชวนหลังจากที่เราสามารถที่จะออกนอกบ้านกันได้แล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันความสุขให้กับผู้ป่วยเด็กโรคเลือดกว่า 10,000 รายนะครับโดยจะขอรับบริจาคโลหิตหรือบริจาคอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดภาพวาดระบายสีรวมไปถึงนมกล่องด้วยนะครับเพื่อที่จะนำไปมอบเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคเลือดนะครับในโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตในโครงการปันโลหิตให้น้องนะครับซึ่งก็จะมีการเปิดรับบริจาคโลหิตนี้ตลอดเดือนกันยายนเลยนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติแล้วก็รวมไปถึงภาคส่วนต่างๆนะครับภาคบริการโลหิตแห่งชาติ12แห่งทั่วประเทศก็ได้แก่จังหวัดลพบุรีชลบุรีราชบุรีนครราชสีมาขอนแก่นอุบลราชธานีนครสวรรค์พิษณุโลกเชียงใหม่นครศรีธรรมราชทุ่งสงนะครับสงขลาใครที่สนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 022564300 นั่นเองครับ อีกหนึ่งปฏิทินข่าวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวคุณนะครับที่บริษัทพลังงานแบบครบวงจรแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับจะเชิญชวนนิสิตนักศึกษาทุกคนมาร่วมกันประกวดออกแบบบอร์ดเกมในโครงการ Energy on Board นะครับออกแบบความยั่งยืนด้านพลังงานผ่านบอร์ดเกมภายใต้หัวข้อ Energy Sustainability หรือความยั่งยืนทางด้านพลังงานนั่นเอง ซึ่งผู้เข้าประกวดเนี่ยจะต้องนำเอาองค์ความรู้เกี่ยวกับความยั่งยืนทางด้านพลังงาน มาเป็นแกนหลักหรือ Key Concept ของเกม และออกแบบเกมให้เหมาะสมกับผู้เล่นที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไป ใช้เวลาในการเล่นไม่เกิน 45 นาที โดยไม่จำกัดรูปแบบหรือแนวเกมนะครับแต่ยังไงก็ตามใครที่อยากจะสนใจโครงการนี้ ผู้สมัครจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่า ก็รวมตัวกันเป็นทีมนะครับ ทีมละประมาณ 2-4 คน ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถาบันเดียวกันก็ได้นะครับ สนใจก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ที่ Facebook Fanpage ของบ้านปู B Sports Thailand นั่นเองตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายนนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับ และจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำอะไรดีๆให้กับสังคมทำอะไรดีๆให้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ถือว่าเราได้สร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณ มีเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของความยั่งยืนแบบที่เรานำมาเล่าให้คุณได้ฟังนะครับ สามารถมาแบ่งปันมาแชร์กันได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีโครงการหรือมีกิจกรรมดีๆ อยากจะให้เราส่งต่อขยายผลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะส่งข้อความส่งรายละเอียดของคุณมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ทาง Facebook Fanpage ของ บุรินทร์ เจอนี่ นั่นเองครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ไปกับฉันนะเธอ